สูงนะครับ น่าจะหกเจ็ดแปดเมตรเลยนะครับ เห็นไหม ไหลมานู่นนะครับ โอ้โห ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ผมเป็นน้ำตกอยู่ในกลางป่านะครับ
จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
โอ้ ใช่ไหมพระตาย มีร่องรอยของพระอยู่ไหม สวัสดีครับ ผมอ่านคนหลงป่าครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่นะครับตำบลพังแดงนะอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะผมอ่าวันนี้ชุดผมอาจจะแปลกๆนะครับ พอดีนะครับฝนตกแรงนะครับ ผมตอนเช้าเนาะตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผมถ้าเกิดไม่ใส่ชุดกันฝนมานี่คือเปียกนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่กับพรานต่ายสายป่าเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้พรานต่ายจะพาผมไปลุยที่ไหนนะ
วันนี้พันต่ายจะพาคุณอั๋นนะครับผมขึ้นเขาลูกนี้นะครับ
โอ้โห
ขึ้นไปแต่ว่าชันมากนะครับ
<laughs> ชันมากครับ
จะขึ้นไปสำรวจถ้ำที่อยู่ใน
เป็นถ้ำพระล้างใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อสมัยนานแล้ว ครับชื่อถ้ำว่าอะไรนะ
ถ้ำหลวงพ่อสมาน
ถ้ำหลวงพ่อสมานนะครับ
ในยุคก่อนที่เขา อยู่ก็คือก่อนยุคปีสองพันห้าร้อยนะครับนานแล้วนะ
อ๋อ อยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ครับก่อนหน้านั้นเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
อ๋อ ก่อนหน้านั้นอีก
ไม่มีใครมาพัฒนาแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับพระ
อ๋อ
พระ
ครับ แล้วก็คือไม่มีพระมาอยู่เลยเนาะเคยมาอยู่แต่ครั้งนั้น
ไม่มีครับ
อันนี้แน่ใจนะว่าเป็นทางขึ้นพานต่าย
แน่ใจครับผม
ปาดนะครับ คือมันไม่ใช่ชันธรรมดานะครับ ชันแล้วก็ลื่นนะ <laughs> โอ้โหพานต่ายพามาในนี้ไปพานต่าย
ไปครับผม
เดินทางครับ นี่ครับ คือจะบอกว่าเส้นทางนี้นะครับผมมันชันนะ แล้วก็มันเปียกมันแฉะนะครับ มันมีโอกาสที่จะลื่นมากๆเลยนะ ต้องเดินระวังระวังนะครับเนี่ย บริเวณด้านข้างเส้นทางที่ผมเดินมานะครับ ก็จะมีนะครับน้ำตก ไหลอยู่นะด้านข้างนะครับผม แล้วก็เส้นทางที่ผมเดินตอนแรกผมนึกว่าทางเดินนะที่จริงไม่ใช่นะครับ มันเป็นทางไหลของน้ำนะนะครับ น้ำไหลมา โอ้โหก็คือลื่นมากเลยนะ คือเหยียบหินก็ไม่ได้นะครับ หินก็ยิ่งมีความลื่นนะครับ เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำเกาะอยู่นะครับ คือโซนบริเวณนี้นะครับผม เป็นป่าหน่อไม้ไร่นะแต่ตอนนี้นะครับหน่อไม้ไร่ยังไม่ค่อยออกนะครับ แต่แปลกที่ตรงนี้ไม่รกเลยเนาะ น้ำก็ไหลมานะ โอ้โห เส้นทาง ยังสูงชันนะครับ จุดนี้สวยงามมากนะครับ โอ้โห เฮ้ย ผ่านตายไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมน่าจะมาเจอน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกที่ สูงนะครับโอ้โห นู่นนะครับ ไหลตกในหน้าผา ด้านล่างเหมือนมีการ มีเขาโตกเอาน้ำนะครับเดี๋ยวผมต้องหาทางลงไปก่อนนะ เดินตรงนี้อันตรายมากนะครับ โอ้
นี่คุณอัน คุณอันขึ้นไปด้านบนแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่ ผมเดินเลยไปด้านบนนะ
ไม้ผมเห็นน้ำตกผมก็เลยแวะชมก่อนนะครับผม
โอ้ คือ จุดแรกที่ผมเจอนะครับเป็นน้ำตกที่ ค่อนข้างจะสูงนะครับน่าจะหกเจ็ดแปดเมตรเลยนะครับเห็นไหม ไหลมานู่นนะครับโอ้โห ถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมเป็นน้ำตกอยู่ในกลางป่านะครับ น้ำตกมีชื่อเรียกไหมพานต่ายหรือว่า
ไม่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเป็นน้ำตกที่อยู่กลางป่า
ครับ
โอ้โห คือถ้ำเราอยู่ตรงไหนถ้ำ
ถ้ำเราอยู่ด้านบนครับ
ด้านบนตรงนี้มีถ้ำไหม
นี้เนี่ย
เป็นถ้ำอะไรนะ
ไม่ไม่รู้ทำอะไร
เหรอ ไปดูไหม
ด้านด้านข้างไปดูไหม
ไปดูไหม ไปเลยครับเดี๋ยวผม พาไปชมใต้น้ำตกนะครับเพราะว่าผมส่งส่องลงมาจากด้านบนนะมันเหมือนกับมีท่อ พี วี ซี อยู่เยอะเลยโอ้
นั่นเป็นแหล่งน้ำที่พ่อพาตายอารมณ์ไปใช้
อ๋อ คือผมเดินลงมานะครับใต้น้ำตกนะครับผม เจอถ้ำนะครับที่อยู่ใต้น้ำตกนะครับเห็นไหม นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับถ้ำใต้น้ำตก ในบริเวณถ้ำนะครับผมจะมีนะครับขันห้าเลยนะครับ ก็หลังจากที่พาไปชมนะครับถ้ำใต้น้ำตกนะเราก็เดินทางกันต่อนะผม คือน้ำตกแห่งนี้เนาะมองยังไงก็สวยนะครับเพราะแต่เสียดายเนาะอยู่กลางป่านะผมคนอาจจะไม่รู้จักนะเพราะว่าคือถ้าเกิด เส้นทางนี้เข้ามาง่ายนะครับน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับผมเพราะว่าน้ำตกก็คือสูงมากนะครับ นะครับดู บริเวณรอบข้างนะเห็นไหม เป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆเครือไม้นะครับเต็มเลยนะ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดด้านบนของน้ำตกนะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะสูงนะพอขึ้นมาข้างบนนะ นะครับ คือน้ำนะครับจะไหลลงมาจากใต้ถ้ำนะครับผมฝั่งนู้นน่าจะเป็นถ้ำนะ ไม่ไหวครับผมพอดีร้อนมากนะครับแล้วก็มันเดินพลุงพลังนะครับผมคือเสื้อกันฝนไปเกาะกับไม้ขาดหมดนะครับก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อกันฝนเลยนะนะครับผมเดินตัวเปียกๆเลยนะ น่าจะฝนน่าจะเบาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนน่าจะหยุดตกแล้วนะครับ โอ้ โห ต้นไฮเนาะ ขึ้นในหินนะครับผม เป็นไงพานต่ายถึงยังครับ
ยังครับผมยังยัง
ยังไม่ถึงเหรอ
เราต้องเดินให้ เราต้องเดินให้ถึงด้านบนก่อนนะครับ นี่นะครับคุณอ่านก็มาแล้วนะครับผม
ยังไม่ถึงด้านบนอยู่เหรอนี่
ยังยังยังครับ
โอ้โหทางชันมากๆนะครับ
เราต้องขึ้นไป ขึ้นไปจุดนู้นแล้วค่อยค่อยพักนะ
อ๋อโอเค
ถ้าเราขึ้นถึงจุดนู้นแล้ว เราก็จะเดินสะดวก
โอเคครับ
ไปเราไม่ต้องไปเดินไปพักด้านบนดีกว่า
โอเคป่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เดินมาถึงด้านบนนะครับ โอ้โห เสียงน้ำตกด้านล่างนะครับ นี่ โอ้ แต่น่าจะลงลำบากนะครับ เพราะว่า รกมากๆนะ นะครับ ไปไงพาตายไปทางไหนต่อครับ
เราจะอ้อมลงไปฝั่งนู้นถ้าเราถ้าเราจะลงไปดูน้ำตกนะ
โอ้โห เดี๋ยวขอดูน้ำตกด้านบนก่อนนะ
ตรงนี้ด้านบนนะครับ
น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสนะครับ จุดนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้โห เป็นอ่างเลยนะครับ เห็นไหม มีสามอ่างนะครับ โอ้โห เห็นแล้วเสียวนะ นะครับ จะให้ดูด้านล่างนะครับ โอ้โห คือชั้นนี้นะครับ จะเป็นชั้นที่สองของน้ำตก เมื่อกี้นะครับ เห็นเป็นชั้นแรกนะครับ ชั้นนี้ชั้นที่สองนะ ชั้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่โซนนี้นะครับ ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ ต้นไม้ใหญ่เต็มไปเลยนะครับผม ก็เลยไม่สามารถเห็นวิวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ อ้อมหาทางลงนะครับ ไปชมน้ำตกชั้นนั้นนะ เพราะว่าผมว่าน่าจะสวยมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีทางลงไหม พรานต่ายก็เดินนำไปแล้วนะครับ จะเจอทางลงไหมเนาะ เจอทางลงแล้วครับ ทางข้างหน้าผมรกมากนะครับ โอ้โห โอ้ จุดนี้สวยงามนะครับ
ก็มีน้ำ ครับ ในช่วงระหว่างทางที่เราไปถ้ำนะครับผม
เป็นไงพานตาย
ไปได้หรือเปล่านี่
โอ้
มันรกนะ
โอ้ ไปไม่ได้เขาว่าไปไม่ได้ครับมันรกเกินไปนะ
ดูนะครับผม
รกมากๆเลยครับ นะน้ำตกจะอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ โอ้โห
ขนาดเรามาตอนนั้นหน้าแล้งนะครับผมยังรกนะ
นะครับ
อันนี้หน้าฝนเลยไปไม่ได้เลยนะ
ใช่ น้ำตกก็อยู่ฝั่งนู้นก็คือสูงมากนะครับจุดที่เห็นเมื่อด้านบนนะครับ พอลงมาด้านล่างนะครับมันไม่มีทางไปนะน่าจะไปไม่ได้ครับผม
ไปได้ก็ต้องถาง
อันนู้นนั่นคือโขดหินนะครับเห็นไหม
ดีจะมุดเขาทำนี่ออกฝั่งโน้น
ไปพาตายผมว่าไปไม่ได้นะ
ถอยเนาะ
ไป เราไปตามหาถ้ำกันต่อครับ คือตอนแรกว่าจะแวะพามาชมน้ำตกชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่สวยนะแต่มันเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะทางรกมากนะไปไปตายกลับคืนนั่นเดิมครับ
อ่ะดีกว่า
คือต้นนี้เป็นต้นพญาจงอางนะครับ ใบสวยมากเลยเนาะนะครับชอบขึ้นอยู่ในที่ชุ่มชื้นนะครับผม อืม
เพราะว่าตรงนี้ก็คืออันตรายเนาะ
ใช่ใช่
ด้านด้านหน้าก็เป็นถ้ำ
ตอนนี้นะผมก็เดินเลยนะครับน้ำตกขึ้นมาอีกอ่ะ ทางก็ยังค่อนข้างที่จะชันขึ้นชันขึ้นอยู่นะครับ คือไกลมากครับจุดนี้ ลำธารโซนนี้นะครับ น้ำไหลเบามากนะ แต่จะมีรอยน้ำป่ามานะครับ โซนนี้ค่อนข้างจะวังเวงนะครับผมเพราะว่าป่าเริ่มลึกเข้าลึกเข้านะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำนะ ลึกมากเลยเป็นไงพันตายข้างหน้า
มันเป็นร่องน้ำแนวนี้แหละมันโดนกัดเซาะลงมาแล้วก็เป็น เป็นน้ำตกเล็กๆนะ
มันเดินไปได้ไหม
นะ มันมันสุดขึ้นขึ้นไปแล้วก็สุดเลยแล้วก็เป็นเหมือนมันดินมันพังทลายลงมานะ
อ๋อ
แล้วต้องอ้อมขึ้นด้านข้าง
โอเค โอเคครับอันนี้น่าจะผ่านมาหลายปีมากเลยเนาะถึงจะกัดเซาะได้สูงขนาดนี้ครับ นี่ผมว่าน่าจะสองเมตรนะครับผมผ่านตายก็เมตรแปดสิบแล้วนะ ครับ อ๋อนะครับ ทางด้านบน ที่เดินมาเมื่อกี้นะครับ
นี่คนที่วันตายมานะครับผม
โอ
นี่มีปลาหรือ้เปล่าครับ เป็นเงิน
นะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เห็นไหม ก็คือจุดดีนะครับ โอ้โห ลงลึกมากเลยนะ เหมือนจะดินถล่มนะครับ จุดนี้ ครับ โอ้โห ก็ไปนะครับผม เราก็เดินตามลำน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วใช่ไหม
จะใช่ไม่ใช่ไปดูนะครับแต่ว่าตรงที่ด้านห้น้าเราเป็นแนวหินนะ
โอ ครับ
เป็นแนวหินที่แบบหน้าผานะครับผม
เป็นหน้าผาหินเนาะนะครับ
อืม
ตรงนู้นก็เหมือนจะมีถ้ำนะ
อันนี้คือเป็นแนวหน้าผาทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้า
ฝั่งนู้นนะครับไปพาตาเราไปดูนะ
เป็นน้ำธารน้ำไหลลงมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม จะใช่หรือเปล่านะครับ นี่นะ โอ้ยโอ้ย
ใช่ไหมพระตาย มีร่องรอยของพระอยู่ไหม
ฮะ
โอ้แต่ก็นานแล้วเนาะ
มีร่องรอยเหรอ
ไม่ ก็คือถ้าถ้าเกิดจะมีร่องรอยก็คือ เพราะมันนานแล้วตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์เนาะ ก่อนคอมมิวนิสต์อีกใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามีพระองค์เดียวที่มาอยู่นะครับ
ครับ
ก็คืออยู่ได้นะครับผม
นี่ตรงนี้เป็น
สังเกตเนาะ
หน้าผาเนาะ
มันจะมี น้ำจากลานหินด้านบนตกลงมานะครับผม
โอ้
เดี๋ยวเราก็จะ
ตรงนี้นะครับ เป็นรูเป็นช่องนะเฮ้ย
ได้นะครับ
ใช่ครับ เป็นเหมือนเป็นโพรงเข้าไปด้านในนะครับ
เฮ้ยหลาน
เออ
มันมีรูด้วยนะนี่
ที่ตรงนี้ก็มีรูพันตานี่
ไหน
แต่มีน้ำไหมนะ
โอ้เขาบอกว่ามีรูนะ มีรูแล้วก็มีน้ำด้วยใช่ไหม
ครับ
ป๋าหลานมีรูด้วยนะ
มีรูใช่ไหมฝั่งนี้ก็โอ้ฝั่งนี้มัน
เฮ้ยด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างก็มีรูนะครับ อืม
ดูนะครับตรงนี้เป็นรูด้านในนะครับผม
แต่ก็จะมีน้ำอยู่นะครับผม
นี่แหละเขาน่าจะเป็นจุดนี้แหละ
โอ้
อาจากคำบอกเล่าบอกว่านะครับ
จุดนี้จะเป็นแบบ มีรูฝั่งนี้นะครับ รูน่าจะไปด้านในเลยนะผมว่า
เป็นรูถ้ำนะครับผม
นะครับเห็นไหม ด้านนี้ก็เป็นโพรงเข้าไปนะครับผม
เห็นไหมครับด้านล่างที่จะเป็นรูน้ำนะครับผม
โอ้คือตรงนี้จะเป็นโค้งนะครับเห็นไหม
แต่ว่ามีรอยขุดรอยอะไรนะเขามาขุดอะไรเอาอะไรเนาะ
น่าจะเอาสัตว์ป่าหรือเปล่าสัตว์ป่า
ขุดเอาสัตว์ป่าเหรอครับ
ก็ลักษณะนะครับเพิงหินจุดนี้นะครับผม นะครับ จะมีน้ำตกนะครับ ผมไหลลงนะ นะครับ จากคำบอกเล่าของพรานต่ายที่ฟังมานะครับ คือเมื่อก่อนพระท่านนะครับ จะแบบทำแบบกระเทิบออกมานะครับ ก็คือหลังคาสังกะสีโผล่มาแล้วก็จะเป็นกุฏินะครับผม ก็น่าจะอาศัยอยู่โซนนี้ครับ ตอนนี้ก็ร่องรอยนะครับ พวกไม้พวกอะไรคือไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่า เรื่องเล่านี้ก็คือตั้งแต่สมัยก่อนที่ยุคคอมมิวนิสต์นะครับผมแล้วก็ไม่มีพระมาอยู่เลยนะ ก็คือมีแค่ท่านมาอยู่องค์เดียวนะครับ การมาตามหาถ้ำหลวงพ่อสมานในคลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอ้เหนื่อยเนี่ย ก็นะครับเจอร่องรอยเนาะก็คือจะเป็นนะครับเป็นเพิงหินนะครับผม นะแล้วก็จะเป็นแอ่งเข้าไปเนาะนะครับ ถ้าเกิดท่านมาอยู่นะครับ อ่าน่าจะสร้างเป็นเขาเรียกอะไรนะพระตาย
อันต่อต่อกระเทิบภาษา
กระเทิบใช่ไหมบ้าน
ภาษาภาษาบ้านพานต่ายคือกระเทิบออกมา
ก็คือต่อหลังคาต่อสังกะสีออกมาเนาะแล้วก็น่าจะปักเป็น
ครับ
ทำเป็นกุฏิอยู่ตรงนั้นเนาะนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องนี้ก็คือเกิดมานานมากแล้วเนาะ ที่ท่านมาอยู่ก็คือสมัยก่อนคอมมิวนิสต์อีก ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีพระมาอยู่เลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อครับ ก็ผมว่าคือ ที่ไม่มีนะมันไกลไกลมากๆนะครับ แล้วก็ทางชันน่าจะลงไปบิณฑบาตลำบากเนาะ
ลำบากมากครับ
ใช่ครับผมลำบากมากๆนะไกลมากๆเลยนะขนาดเราเดินมานี่ก็คือ ไกลจริงๆ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะผมขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจอ่านคนหลงป่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามพรานต่ายสายป่าด้วยนะครับผม
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม